เก้า หกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้า เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า แปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปด
อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้อาจารย์ล้ำนะครับกำลังทำพิธีอยู่นะครับต้นมะกอกกาฝากเนาะ
สี่เก้าเก้าสิบห้าหกเจ็ดแปด
เสียงนกเสียงนก
สอง
หรือเสียงอะไรนะ
สามสี่สี่ เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
เสียงนกฮ้อง
สามสิบสามสิบเอ็ดสามสองสามสิบห้าสามสองสามสามสามสี่สามสิบห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ขอโชคต้นมะกอกกาฝากนะครับ
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบ สามห้าสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้า หกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด
อืม
จำได้บ่มึง
เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าครับ
เจ็ดสี่เจ็ดห้านับได้
มามา
นับ
ไปในขึ้นมาพี่
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
โอ้เป็นไง
แกะตัวเลขนะครับ
มาพี่มาพี่มาพี่ มาเบิ่งเอา
กำลังแกะตัวเลข
แกะตัวที่สองนะเนาะ แกะจากผ้า
ออกแล้วตัวนั้น หนึ่ง
ได้แล้วหนึ่งตัว
มาละหนึ่งตัวละ
ได้หนึ่งตัวแล้ว
ออกหนึ่งตัวแล้ว
คือตัวเลขนี่จะออกจากผาเองครับพี่น้องเนาะ
เด้งออกจากฝาทุ่งเลย
อืมจะออกจากผาเอง
โอ้ยนั่น
ได้สองแล้วครับ
สองแล้วครับ
สองแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ทั้งหมดทำสิบตัว
ครับทำสิบตัว
ตามสิบตัวเนาะ
ครับ
ถือว่าได้สองแล้วพี่น้องเนาะ
ได้ตัวโตแล้ว
แม่นเลยที่ยังคือเก่าอยู่
เออ
โอ้ได้สามแล้วพี่น้อง
สามแล้วครับกระเด้งดึงออกมาเลย
อืม
กระเด้งดึงออกจากผาเลยครับ นี่นี่เอาเอา
ได้สี่
อันนี้ออกนี่เออเนี่ย
นั่นไปเลยก็เอาเลยตอน
เว้ย
อยากออกแล้ว
อ พอดีเลย
โอ้ได้หาพอดีป่ะ
อืม
เออ
จะเร็ว ห้าตัวโอ้งามเลยบนรางเลยทีนี่
ได้บนรางเลย
ล่างดิน
เออ
หกเข้ามาอีก
ดูหกโอ้
เอาสามตัวมาเลยเอา
เดี๋ยวว่าที่หนึ่งเลย
หกตัวเลยเจ้าล่ะ
เออหกตัวเดียว
กระเด้งออกหกตัวเลย
โอ้มันเลยวางวันนี้
หมานแห้งเนาะ
โอ้คนจริงลูกกันหยาบเลย้
โอ มาหกก่อนเลยตอนแรก
ก่อนมูเลยครับ หกสอง
หก
ตัวแรกหกสองโอ้ตัวแรกหกตัวที่สอง
สอง
ก็สอง
หก
แปดครับ
สอง
หกสองแปด
แปด
แหมเหลืออยู่ไกลๆแต่ว่าเป็นไง
งามคักเลยบัดเทื่อนี่
หกสองแปด
หกสองแปด
สาม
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 ถึงเลยล่ะมาโดนๆมาทีหนึ่ง โอ้ยหาเว้ย
ห้า
โอ้ยเด็กงามเลยวะ
ห้า
เออ เด็กที่ไหนมาเลี้ยงกันนั่นสัน
สี่ สามห้าสี่
เออสามห้าสี่
ชามาซี
สามห้าสี่ว่ะ
ครับ
โอ้เด็กที่ไหนมาเลี้ยงกัน
หกสอง
นั่นตัวยัง
เขียนเอาไหมบ่
โอ้ต้อง
บ่ เขียนเอาไม้ที่เขียนใส่
เขียน
นี่
กระดาษเขียน
ใส่กระดาษที่ทาย
เขียนกระดาษเลยครับ
ใส่กระดาษเลย
ตอนนี้มันทายแล้วมัน
ครับ
เขียนใส่ระเบิด
มันมันก็
เยอะแล้ว
โอ้ได้เขียวแล้วอยู่แล้วโอ้
ตัวนั้นคือมีตัวนั้น โอ้นับได้
บ่บ่เอานับไม่ใช่หรอครับต้นปอก็ทำนี่แหละ
อืม
โอ้เอาเอาตะเล็กออก
เออเอาตะเลกออก
เลขเอาแต่เลขออกหนึ่งนับบ่เอา
เอาตะเล็กออกเนาะเอาตะเล็กออกเล็กนับว่าว
เอาเขียนใบไม้ก็ได้
เอาเขียนใส่หันละ
อืม
ใส่เลขนับตัวเลยนับองนึงนะ
ครับ
บ่บ่บ่แต่เราเขียนแล้วบ่
บ่หันบ่แม่น
บ่เอา
เขียนแล้วบ่
เด้อ
เอา
เขียนแล้ว
ฮะ
บ่
เขียนตัวใหญ่ๆเลย
เออเอากระดาษ
เจ็ดเก้านะ
เอากระดาษแล้วเรามายกให้เพิ่นมึง
หกสอง
แปด
แปด
เขียนแต่ตัวเลขนี่ออกมา
เอาชัดๆเด้อเอาชัดๆ
เออ
เออ
สองแปดสามห้าสี่
จังบ่เลขงามขนาดนี้วะ
อืมอ่ะ
สี่ห้าสามสามห้าสี่
โอ้
เลขล่างจับเอาเองเด้อ
สามห้าสี่
เอานี่ด้วยครับ
โอ้นี่งวดนี่
โอ้ย
นี่ครับ
ครับผม เอาชัดๆเลย
ปังปัง
กาฝากต้นมะกอกครับพี่น้อง
ชัดๆเลยมือนี้
บ่ได้ตัวเลย
ของแท้กระเด็นออกบึ้งปึ้งเลย
ของแท้เลย
วันที่โอ้บ่ได้เขียนวันที่ไว้เนาะยาน เอฟ ซี
เขียนเขียน
เขียนวันที่ก่อนเขียนวันที่นะ
เขียนไหมเขียนไหมเขียนไหมที่เอ็นเนี่ย
เขียนวันที่
เขียนวันที่ที่แรกอะ
เอาเข้า
มาเอาที่แรกอะเที่ยวแรกเลยสามตัวเลยอยู่นี่
เออ เออ
โดนเนี่ยยังมาเอาเนี่ยเป็นปีเลย
อืม
เป็นปียังหลายปีล่ะ
นี่หลายปีแล้ว
พศเราบ่ลงบ่เนี่ย
นี่เขาได้ที่เหล็ก
อืม
โอ้โห
หลายปีแล้ว
อ่าของแท้ของแท้
งามงามงาม เห็นเบอร์โทรพร้อมบ่เนี่ย
โอ้เลยง่ายแม่งเลยเลย
เอาปากกาเพิ่นฟังเนี่ยชัดเลยอาจารย์ มี
เลขต้นกอครับ
ต้นบักก็ฝากต้นบักกอก
กาฝากต้นบักกอก
ครับผม เลขที่ได้เนาะ
ครับ
สวดออกเด้งออกจากผาเด่นดงดงดิ่นดงดงออกมาเลย
แต่ผมก็บ่ได้เบิ่งนะ
ตัวแรกก็คือหก
เฮงปัง
สองแปด
สองแปด
เออ
หกสองแปด อ่ะชุดที่สองก็คือสามห้าสี่สามห้าสี่เนาะ
นี่มันยังแมน
นี่ของแท้เลยบาทเทนี่โอ้ยสุดยอดสุดยอด
วันวันที่หนึ่งเด้อพี่น้อง
ครับ
งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะ
ครับ
สองห้าหกแปดเออ เอาตองงวดเลยเนาะนี่เนาะ
งามงาม ครับตรง
ตองงวดเลยเรียกออกเมื่อวานในมือนี้เข้ามาเอาเลยครับ
ต่องวดเลย
เอามาเอาตองวดเลยนะครับโอ้ยสุดยอดสุดยอด
เรื่องสุดปังเลย
สวดงวดนี้สวดออกเด้งออกเร็วเนาะ
ออกเร็วเนาะ
อืม
โอ
ปีละ
้เคยเข่าสามตัวแม่นบออยู่
บ่ เคยเข้าสามตัวตรงๆมองนี้
ก็มาเอาอยู่นี่เที่ยวแรกแล้วก็ไม่ได้เอาอีก
โอ้ โอ
บ่
้
เอาสามตัว
เข้าสามตัวเคยเอามาแล้วแต่เข้าสาม
งวดนี้
วันนี้หาหก
ตัวเลยนานแล้ว
ห้าปีเหรอห้าปีหกปีเหรอ
ปีมันก็มาเอาไม่อีกนับหนึ่งไม่
เออห้าหกปี
โอ้
เอาเอาเตียวแรกครั้งแรกเลยบอเตียวนั่น
นับหนึ่งไหม
ครั้งแรกเลย
เออครั้งแรกเลย
โอ้เข่าสามตัวเลย
สามตัว
เออ
สามตัว
อืมก็เลยไม่ได้มาเอาอีกเนาะ
เนี่ยว่าได้เมาอีก
บ่
นี่เป็นครั้งแรกเด้อพี่น้องเป็นงวดแรกครั้งแรก
เอาแล้วตัวนี้มันแห้งอยู่แล้ว
อืม
เอาต่องวดเลยเนาะ
รอบนั้นเข่าสามตัว
ครับรอบมึงต้นนี้ว่าจะได้ก่อต้นนี้ต้นกาฝาบกกอกนี่
รอบนี้ กาฝากประกอบ
แห้งคักบ่
อืมปังปังสามตัวเด้อ
โอ้แห้งเพิ่นว่าแห้งกาฝาบกกอกนี่แห้ง
ครับพี่น้องเฮา
สามตัวอีก
คักนะครับผม
มันเป็นน้ำพุอยู่
เป็นน้ำภูมิเพิ่น
พุ่มว่านี่แม่นี้ดี
อย่าลืม อย่าลืมหวยลาวเด้อ
อืม
หาหกปีเลย
เฮ้อ
อย่าลืมหวยลาวซื้อเลย
อย่าลืมหวยลาวนำซื้อเลยซื้อก่อนได้เปรียบ
ข้าวยังไงมันออกกันขึ้นเมื่อไงมัน
เออซื้อก่อนได้เปรียบเลย
เมื่อคืนสามสี่ไปแล้วเหลือแถวบน
อย่าลืมซื้อหวยลาวด้วยนะครับเอฟ ซี
ไปเก็บของ
เห็นไหม
เอาเดี๋ยวเบิ่งอีกเทื่อนึงเอา
เอาเลยผมเองอืม
ครับครับ
เอาเอาจับบอกเพิ่นอีกแน่เทื่อนึงอ้าวเลขในรอบห้าปีเนาะ
เด็กปากบอกของนะครับเด้อ
หกปี
ในรอบหาในรอบหกปี
ในรอบหกปีเพิ่งว่าเอาอีกเนาะ
ปีครับ
อ่าในรอบหกปี
งวดแรกเขาสามตัว
ครับ
นี่มันหลายปีแล้วแต่ซ้ำมาเอางวดแรก
หกปี ผ่านมา
ครับ
หกสองแปดห้าสามสี่ครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ไอ้
อืม
หกสองแปดห้าสามสี่
หกสองแปดห้าสามสี่ตั้งแต่พศใดก่อนครับ
พศ
โอ้โดนนี่ดีดิ
ยังเลยครับ
เอา
โอ้ตั้งแต่
เอาเที่ยวเดียว
ตั้งแต่เขาว่า
หกสามพุ่นแล้วเนาะ
ครับ
ตั้งแต่พวก
หกสองแปด
เอาเขาสามตัวกับว่า
ไทยบ่บ่ทัน
สามห้าสี่
มาอีกนะ
มีนะ
ครับอืม
ไทยโทรศัพท์บ่ทันมี
เลขเด็ดกาฝากอาจารย์ล่ำครับพี่น้อง
อืม
เออ
เลขเด็ดกาฝากอาจารย์ล่ำเด้อพี่น้องเอาต่อหัวเลย
ครับ เขาเอาตองวด
ไอ้
โอ้เคยเอามาก่อนเข่าสามตัวครับพี่น้อง
เขาสามตัวเลย
บ
ของเรา
่
วนมาอีกเทื่อนึงเนาะ
ครับวนมาอีกเทีหนึ่ง
บ่บ่ทันมีพวกลง
ครับ คลิปลงโทรศัพท์ยูทูบบ่ทันมี
ลงเฟซลงไลน์บ่ทันมี
แมนแมนแมน
เออ
โอ้ตั้งแต่โอ้
อ๋อคน
ด้นแห้ง
คนขายก็ยังว่าท่านมีหลายไปไหน
เออ
อืม
แต่ก่อน
ครับ
โอ้เขาอีกอะไรดิ
โอเค
จังได้กับเขาเนาะอาจารย์เนาะ
สามตัวคือเขานะ
ครับขอบคุณอาจารย์ลำครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับครับครับ ครับแห้งปังๆครับ
ลง